ถ้าใครกำลังหาคีย์บอร์ดที่มีไฟข้างๆ แล้วฟังก์ชันครบ ผมมีตัวนี้มานำเสนอครับ เจ้าตัวนี้คือ SIGNO รหัสของเขาคือ KB781 นะครับผมเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมีอะไรเจ๋งนะครับ เริ่มจากฝั่งซ้ายตัวนี้ของตัวกล่องนะครับผมตัวนี้บอกชัดเจนเลยนะครับว่ามีโปรแกรม macro ให้สามารถควบคุมผ่านโปรแกรมได้ ตรงนี้เป็นจุดเด่นของเขาเลยคือสวิตช์นะฮะของ SIGNO เนี่ยจะเป็น Optical Switch ของเขาเองเลย ซึ่งการส่งสัญญาณอยู่ที่ 0.2 millisecond เท่านั้นเองนะครับ สามารถใช้งานได้ถึง 100 ล้านครั้งหรือมากกว่า ซึ่งนานแน่ๆนะครับ แล้วเขาบอกเลยว่าตัวนี้ no double click error นะครับ ไม่มีปัญหานี้แน่นอน แล้วรายละเอียดจุดเด่นอื่นๆของเขาเลยครับ มีอะไรนะฮะ ตัวนี้มีโหมด color backlight นะครับ ถึง 21 โหมดด้วยกันเป็นไฟ RGB ทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้ IP68 นะครับ กันน้ำได้ 100%ตัวนี้ดีมากๆเลยนะ ยิ่งกันน้ำได้เนี่ยยิ่งใช้สบายนะครับ แล้วด้านหลังเนี่ยเขาบอกรายละเอียดอะไรบ้าง ตัวนี้เขาบอกว่าสามารถไปดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ได้นะครับในการใช้งานถ้าใครอยากจะใช้งานให้เต็มประสิทธิภาพสามารถใช้ซอฟต์แวร์ได้ แล้วตัวสเปคเป็นยังไงบ้างครับสำหรับตัวนี้นะครับ ไฟ 16.8 ล้านสีนะครับ มีโหมดทั้งหมด 21 โหมดด้วยกันมัลติมีเดีย 12 คีย์ Polling Rate ในการส่งสัญญาณอยู่ที่ 1,000 เฮิรตซ์ interface USB 2.0 สายอยู่ที่ 1.8 เมตร และสุดท้ายเจ้าตัวนี้หนักอยู่ที่1กิโล75 กรัม เมื่อเราเข้ามาในตัวกล่องนะครับ สิ่งที่เขามีมาให้ตัวนี้มี accessory นะครับในการรองข้อมือตัวนี้มีมาให้นะครับ ก็เลยทำให้คีย์บอร์ดมีน้ำหนักขึ้นมานิดหนึ่ง บวกกับตัวนี้จะเป็นสติกเกอร์ใบ warranty นะครับ และที่ขาดไม่ได้ตัวนี้มี keycap ด้วยใครอยากจะเปลี่ยน keycap ตัวนี้เปลี่ยนได้สบายเลยนะฮะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของตัวคีย์บอร์ด ผมบอกเลยว่ารายละเอียดตรงนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าผมจะจัดเต็มให้แบบจัดเต็มเลยสำหรับตัวนี้เพราะมันสวยมากๆ ตัวนี้ออกแบบมาได้ค่อนข้างที่จะมีเอกลักษณ์นะครับ เพราะว่าตัววัสดุของเขาเนี่ยนะครับมีอลูมิเนียมมาผสม มีน้ำหนักมากขึ้นบวกกับตัวนี้มันจะทำให้ตัวคีย์บอร์ดเนี่ยนะครับมีความแข็งแรงทนทานมากยิ่งขึ้นอีกด้วย ดีไซน์การออกแบบด้านหลังนะครับตัวนี้สามารถปรับระดับได้ 1 ระดับ และที่ขาดไม่ได้เลยจุดเด่นของเขาคือส่วนของไฟตัวนี้ไฟเนี่ยนะครับรอบตัวคีย์บอร์ดเลยผมย้ำว่ารอบตัวคีย์บอร์ดนะครับตัวนี้อาจจะส่องผ่านในส่วนของภาษาไทยไม่ชัดเท่าไหร่อันนี้ผมก็ต้องบอกไว้ แต่ในส่วนของด้านบนที่เป็นภาษาอังกฤษแล้วอักขระหลาย ๆ ตัวนะครับที่อยู่แถบด้านบนเนี่ยเห็นชัดทุกตัวอยู่แล้วสำหรับตัวนี้นะครับไม่ต้องห่วงเลย และด้วยตัวสวิตช์ของเจ้าตัวนี้นะครับเขาจะทำเป็นเนินสูงเพื่ออะไรครับก็เพื่อที่จะทำความสะอาดได้ง่ายนั่นเองนี่ก็เป็นจุดเด่นของเขานะครับทีนี้วัสดุส่วนรวมนะครับมีอะไรบ้างตัวนี้อลูมิเนียมแล้ว1นะครับพลาสติกเพิ่มเข้ามา ที่ขาดไม่ได้คือ accessory นะครับตรงนี้เป็นฐานรองข้อมือที่เพิ่มเข้ามาในตัวของตัวคีย์บอร์ดทำให้ตัวคีย์บอร์ดมีน้ำหนักด้วย แล้วก็ทำให้เราใช้งานเนี่ยบางคนเนี่ยชอบลากไปกับพื้นหรือถูไปกับพื้นเนี่ยทำให้เราใช้งานได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับตัวสายตัวนี้เป็นสายถักนะครับ USB เป็น 2.0 สามารถเสียบและใช้งานได้ทันทีนะฮะ ตัวสวิตช์นะครับผมสำหรับสวิตช์ของ Signo เนี่ยเป็น Optical Switch ของเขาเองนะครับ กดได้ 100 ล้านครั้งไม่เบิ้ลด้วยเขาย้ำมาแบบนี้นะครับ นี่คือ signature ของเขา การส่งสัญญาณอยู่ที่ 0.2 millisecond เท่านั้นเอง ซึ่งในท้องตลาดตัวนี้นะครับสำหรับรุ่นนี้เลย 781 เนี่ยนะครับ มี 2 สวิตช์ด้วยกันที่วางขาย คือ Red Switch สำหรับคนที่ชอบเสียงเบาๆ และ Blue Switch เดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงกันทั้งคู่เลยนะฮะ ลองไปฟังกันดูครับ ต่อมาเรามาเจาะรายละเอียด multifunction และโหมดอื่นๆ ในส่วนของไฟแล้วก็มัลติมีเดียนะครับมัลติมีเดียตัวนี้เนี่ยกดได้นะครับ เริ่มตั้งแต่ F1 ถึง F12 หลายๆตัวคีย์บอร์ดไม่มีคือปุ่มของการล็อกคีย์บอร์ดตัวนี้มีมาให้นะครับอยู่ที่ F11 แล้วโหมดการล็อกอื่นๆ มีอะไรอีกตัวนี้ก็จะมีล็อก Windows ให้ในกรณีที่เราจะต้องใช้งานกดแบบว่ากำลังเล่นเกมอยู่ตัวนี้ไม่ได้มีปัญหาเลยนะครับสามารถกดล็อก Windows ได้นะครับสบายๆเลยตรงนี้ ตัวไฟตัวนี้เนี่ยจะแบ่งแยกย่อยได้ทั้งหมด 3 ส่วนด้วยกันนะครับตัวคีย์บอร์ดข้างบน custom และข้างๆ โหมดปกตินะครับในการใช้งานที่เราอยากจะเปลี่ยนโหมด 21 โหมดที่เขามีกดฟังก์ชันครับแล้วไปที่ Print Screen ครับตัวนี้จะเป็นการปรับเปลี่ยนทั้งหมดนะครับผมคือเปลี่ยนไปเลย 21 โหมด อยากจะใช้โหมดไหนกดได้เต็มที่ เราสามารถเปลี่ยนไฟได้นะครับ เปลี่ยนแสงไฟได้นะครับ ให้มันปรับเปลี่ยนได้ เพราะตัวนี้เป็น Full RGB โดยการกดที่ฟังก์ชันและ Scroll Lock ปุ่ม custom นะครับในการกดสำหรับเจ้าตัวนี้เนี่ยนะครับจะสามารถแบ่งได้เป็นทั้งหมด 10 โหมดด้วยกัน โดยการบันทึกเนี่ยทำยังไงนะฮะกดเลือกไปก่อนนะครับฟังก์ชันแล้วก็เลข 1 ถึงเลข3เนี่ยเอาเลขไหนก็ได้นะครับเมื่อเลือกไปแล้วมันจะมืดใช่ไหมครับโดยการกดบันทึกกดฟังก์ชันแล้วมากด pause ทีหนึ่งนะครับเมื่อกดฟังก์ชันแล้วกด pause เนี่ยสัญญาณจะกระพริบไฟจะกระพริบเราสามารถบันทึกอะไรลงไปก็ได้แล้วณจังหวะนี้นะครับเมื่อเราเสร็จเรียบร้อยนะครับสมมุติเรากดปรับเรียบร้อยแล้วเราสามารถบันทึกโดยการกดฟังก์ชันแล้วกด pause อีกทีนะฮะเมื่อเราลองเลือกดูนะครับการเซตที่เราเซตไว้ก็จะลงตัวพอดีนะครับแล้วถ้าเราอยากให้มันกลับไปเป็นโหมดเดิมทำยังไงกดฟังก์ชันนะครับมากด delete ประมาณ 5 วินาที ไฟจะกระพริบเมื่อกระพริบแสงไฟก็จะกลับไปเป็นปกติเป็นค่าปกติที่โรงงานเซตมาให้ แล้วส่วนสุดท้ายตัวนี้จะเป็นส่วนของโหมดข้างๆโหมดข้างๆตัวนี้นะครับสามารถ control โดยการเปลี่ยนได้ แต่ไม่สามารถกดปรับเปลี่ยนโหมดได้ แต่เปลี่ยนสีได้โดยการกดยังไงกดฟังก์ชัน แล้วก็ตัวนี้กดไปที่ insert เป็นการปรับเปลี่ยนไฟข้างๆนะครับไฟก็จะเปลี่ยนไปเเรื่อยๆนะฮะในการกดลดแสงเพิ่มแสงตัวนี้กดยังไงกดฟังก์ชันแล้วก็ปุ่มขึ้นปุ่มลงนะครับแล้วก็การเร่ง speed ในฟังก์ชันของเอฟเฟกเนี่ยนะครับการเร่งและการลดกดที่ซ้ายแล้วก็ขวานะครับกดฟังก์ชันกันก่อนด้วยตรงนี้นะฮะแล้วถ้าเราเบื่อไฟเราสามารถกดปิดได้ด้วยนะครับโดยการกดฟังก์ชันและ ESC 1ทีเป็นการปิดฟังก์ชันไฟทั้งหมดในการใช้งาน ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวโปรแกรมนะครับว่าเป็นยังไงนี่คือส่วนของไฟผมจัดเต็มให้แล้วนะครับไปดูโปรแกรมกันเลยว่าการใช้งานเป็นยังไงนะฮะตัวนี้จะสามารถปรับได้ทั้งหมด3โปรไฟล์ด้วยกันที่เป็นโปรไฟล์หลักๆนะครับ3โปรไฟล์ที่สามารถบันทึกได้ และแถบการปรับเนี่ยนะครับจะมีทั้งหมด 4 แถบด้วยกันนะครับที่สามารถปรับได้ ส่วนแรกนะครับจะเป็นส่วนของคีย์บอร์ด ตัวนี้จะเป็นการปรับปุ่มต่างๆเนี่ยจะสามารถปรับได้สมมุติมี macro ที่เราตั้งค่าไว้ ตัวนี้ก็สามารถเซตค่าได้นะครับเอาปุ่ม macro ที่เราเซตเนี่ยมาใส่ปุ่มนี้ซึ่งสามารถใส่ได้ทุกปุ่มเลยที่เราต้องการนะครับต่อมาจะเป็น Lighting ครับ Lighting จะเป็นส่วนของไฟ ไฟเนี่ยจะเป็นการควบคุมไม่ว่าจะเป็น speed ความเร็ว หรือว่าจะเป็นความสว่าง หรือว่าจะเป็นทิศทางความเร็วเนี่ยนะครับเราสามารถควบคุมได้ที่ตรงนี้นะฮะต่อมาตัวนี้จะเป็น game mode ครับ game mode จะเป็นการควบคุมไม่ให้เราหลุดออกมาหน้าเดสก์ท็อปหรือพูดง่ายๆนะครับไม่ว่าจะเป็นปุ่ม Start Alternate Delete Alternate Tab ตัวนี้สามารถติ๊กได้เลยว่าเราจะเอาปุ่มไหนออก ส่วนสุดท้ายจะเป็น macro ครับในการใช้งานตรงนี้เนี่ยแล้วแต่ทุกคนจะไปปรับกันเลยนะครับสามารถประยุกต์ใช้กันได้เต็มที่ แล้วแต่ว่าจะเอาไปใช้เล่นเกมหรือว่าใช้ทำงานตัวนี้จะทำให้สะดวกมากยิ่งขึ้นเวลาใช้งาน ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะมีสะกิดใจมั่งแหละ ใครอยากได้ไฟที่คีย์บอร์ดแบบรอบๆแบบนี้นะครับบวกกับไฟด้านหน้าชัดๆ คมๆ สวยๆ อย่างนี้ ใครอยากได้ก็ต้องสั่งเป็นเจ้าของแล้วนะครับลิงก์ทุกอย่างผมแปะให้ด้านล่างหมดแล้วสั่งเข้ามาเยอะๆนะครับอย่าลืมสุดท้ายนะครับกด Subscribe ให้ผมด้วยขอบคุณสำหรับการรับชมครับ